3 2 and action.
วันนี้ผมมีรวมรถเบนซ์ C-Class 3 คัน 3 character ราคาสุดพิเศษนะครับ ซึ่ง Mercedes-Benz ก็ถือว่าเป็นซีดานยอดนิยมในอดีตนะครับ C-Class เป็นรถคันเล็กที่คุ้มค่าและคุ้มครองนะครับ วันนี้ผมมี W203 นะครับ รถปี 2004 ราคาอยู่ประมาณ100,000 กลางๆนะครับ ส่วนคันที่ 2 เป็น W204 นะครับ ราคาไม่เกิน 400,000 บาทนะครับ ปี 2009 ส่วนคันสุดท้ายนะครับ เป็น AMG นะฮะปี 2012 นะฮะตกแต่งมาค่อนข้างจะเป็นตัวท็อปสุด เพราะเป็น AMG ราคาก็อยู่ประมาณ 500,000 ปลายๆนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมดูทีละคันนะครับ คันแรกนะครับ คันแรกก็คือ คันนี้นะสีทองนะครับ สีทองสีเงินเนี่ยเป็นสี ที่ มาตรฐานนะครับ เป็นสีนำทรัพย์นะครับ เป็นสีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สีทองคันนี้นะเปิดฝากระโปรงกันดูนะคันนี้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 1,796 หรือ 1,800 ซีซีนั่นเองนะฮะ C180 Elegant นะฮะ W203 จดทะเบียน 11 กุมภาพันธ์ 2547 ปี 2004 ไมล์ 229,000 กิโล รุ่นนี้ 143 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตรนะครับ top speed ถึง 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว พูดง่ายๆว่ารถเบนซ์นี่วิ่ง แต่ละคันนี่วิ่ง 200 กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รหัส 271 ฝาดำนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณ 10.2 กิโลเมตรต่อลิตร 0ถึง100 อยู่ 9.4 นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราเร่งสมรรถนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับรถปี 47 วันนี้ก็ 21 ปีผ่านไปนะฮะ ความสวยและก็ความแข็งแรงนี่ต้องยกให้ค่าย Mercedes-Benz นะครับ นี่คือสภาพรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชน 100% นะครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะว่าเครื่องยนต์ฝาดำ 1,800 ซีซี คันนี้นะฮะ น่าใช้หรือเปล่า กับราคาแค่ 159,000 บาทเท่านั้น ปกติขายอยู่ 199,000นะครับ คันนี้ขาย 159,000 รับประกันนะครับว่าเครื่องยนต์ระบบเกียร์ ระบบส่งกำลัง ระบบแอร์ระบายความร้อน รวมไปถึงช่วงล่าง body ตัวถัง พร้อมใช้งานนะครับ ในราคา 159,000 คันนี้นะฮะเนี่ย มีสติกเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะครับ คันนี้ประกอบที่เบนซ์ธนบุรี นะครับ C180 นะฮะรถยอดนิยมในอดีต 159,000 คันแรกนะครับ ภายในเป็น ดูภายในนิดนึงนะ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงนะก่อนจะไปคันที่ 2 คันที่ 3 นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วย นะครับ ภายในเป็น เบาะหนังแท้นะครับเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับปรับ memory ได้3จุดนะครับรุ่นนี้เบาะไฟฟ้าเต็มตัวนะครับ Airbag ABS เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับระบบแอร์เครื่องเสียงพร้อมใช้งาน นะครับ ภายในเรียบร้อยพลาสติกไม่มีแตกนะครับเลขไมล์ 229,000 กิโลไมล์ 202,000 กับรถ20 ปีก็ถือว่าปี 10,000 กิโลถือว่าใช้น้อยนะครับเลขเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ supercharge นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ก็อัตราเร่งนะครับไม่ต้องรอเทอร์โบนะอัตราเร่งถือว่าเร่งปุ๊บมาปั๊บนะฮะนะนี่คือ ข้างหลังนะฮะเจ้าของก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับน้องเกียรติเอาตัวนั้นล็อกข้างบนเลยลูกนะแถบกันสะท้อนแสงนะฮะมีน้ำยาดูแลด้วยนะเอาเก็บให้เรียบร้อยนะครับ มาคันที่2นะครับคันที่2เป็น W204 W204 คันสีดำคันนี้นะครับ ปรับโฉมขึ้นมานะครับปรับโฉมขึ้นมาคันนี้นะครับ body ไม่ใช่ไฟตาถั่วแล้วนะครับเป็นไฟตาใหญ่แล้วนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเพิ่มน้องเจตเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยลูกนะขอฟังเสียงเครื่องหน่อยคันนี้จดทะเบียน 13 มกราคม 52 ปี 2009 นะครับเลขไมล์ 220,000 กิโลนะครับ579 ด้วยนะครับรถใหม่รุ่นนี้ประมาณ2.5 ล้าน top speed ทำได้ถึง 230 นะครับ230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราบริโภคน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 12.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่า พัฒนาในเรื่องของความประหยัดขึ้นมาอีกนะครับ นะ พัฒนาเรื่องความประหยัดขึ้นมาอีก นะครับ นี่คือ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี 4 สูบ 184 แรงม้า นะครับ เครื่องยนต์รหัส M271 Compressor เช่นเดียวกันนะครับมีการปรับแต่งช่วงล่างมานะครับจะเห็นว่าตัวนี้สามารถปรับความแข็งนิ่มของโช้คได้นะครับล้อแม็กเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นล้อแม็ก BBS นะสีดำเพิ่มความดุดันภายนอกก็สีดำภายในก็สีดำนะครับสติกเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมตั้งแต่ผลิตโลกมาก็ยังอยู่นะครับฝากระโปรงนะครับน็อตใต้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานบ่งบอกว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนด้านหน้ามาเช่นกันนะครับ มาดูด้านในนะฮะพามาดูด้านในนิดนึงนะครับคันนี้พวงมาลัยด้านในเป็นสีดำ นะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันรับโทรศัพท์รุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วมีจอเพิ่มนะฮะด้านบนนะครับใส่จอเพิ่มเข้ามาเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 220,797 กิโลเมตร นะครับ top speed ทำได้ถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าเต็มตัวเช่นกันมี memory 3 จุด นะครับปุ่มปรับต่างๆก็จะมีรอยอยู่บ้างนะครับเพราะรถรุ่นนี้นะครับปี 52 ปี 52 ปีนี้ก็6 6 7 6 8 แล้ว 15-16 ปีด้านหลังมีปุ่มปรับแอร์ให้นะครับ ปรับเพิ่มอุณหภูมิด้านหลังได้นะครับ เพิ่ม ออปชั่นเพิ่มความสะดวกสบายของผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับ C 200นะครับเครื่อง 1,800 cc ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุด้านหน้าและด้านท้ายแน่นอน 100% ห้องยางอะไหล่ยังใหม่กิ๊กเลยสำหรับคันนี้สีดำเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับคันนี้นะฮะราคา 259,000 บาท ขอไปครับ 300,000 นะฮะไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะเมื่อกี้2หรือ3นะ 359,000 บาท 3 กลางๆครับท่านผู้ชมครับได้แม็ก ABS ได้ของแต่งครบครันเลยนะครับทั้ง2คันถือว่าที่ผ่านมานี่สวยเลยนะครับและมาชมคันสุดท้ายครับคันนี้นะฮะปี 2012 ไมล์น้อยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไมล์ 119,000 top speed ทำได้ถึง225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับประหยัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจาก10เป็น12เป็น14นะครับคันนี้204แรงม้านะครับแรงม้าก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะครับ204แรงม้าเท่ากับSLK นะครับในตอนนั้น172แรงม้า204แรงม้าแรงบิดที่500นิวตันเมตรเครื่องยนต์รหัส271นะครับแต่มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับรถใหม่รุ่นนี้ 2,999,000 นะครับเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเป็น AMG นะ AMG ก็จะเห็นว่ากระจังหน้านะครับเพิ่มความ เข้มดุดันเพิ่มมากขึ้นเพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับเมื่อคันที่ผ่านมาเป็นตากระจังหน้าเป็น diamond grid นะฮะเป็นดาวนะฮะเป็นรูปดาว diamond นะฮะนะครับ มีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลางนะครับแต่รุ่นนี้นะฮะเน้นความเป็นสปอร์ตก็จะเป็น3ชั้นโลโก้ ดาว3แฉกอยู่ตรงกลางเช่นกันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก AMG นะครับล้อแม็ก AMG ขอบ 18 นะครับ 225 40 ขอบ 18 เน้นความสปอร์ตนะฮะ Blue Efficiency นะฮะกระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะมาดูที่ภายในครับ คันนี้มาก็เห็นตั้งแต่บันไดข้างแล้วฮะที่เป็นของ AMG นะครับแผงประตูเบาะปรับไฟฟ้านะฮะเพิ่มความดุดันโดยพื้นที่นะฮะเป็นโลหะมาเพิ่มรวมไปถึงตรงที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ใส่โลหะ พวงมาลัยหัวเกียร์คอนโซลกลางนะครับเน้นความดุดันรวมไปถึงแผงคอนโซลหน้านะที่เป็นโลหะตลอดจนหลังคาครับเป็นหลังคาแก้ว panoramic เต็มบานนะครับแล้วก็เปิดได้ด้วยรุ่นนี้นะครับ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ 100,000 นะครับ 19,399 กิโลเมตรนะครับถือว่าไมล์น้อยเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เนี่ยหลังคาแก้วสีดำ เพิ่มความหรูหราเพิ่มความดุดันเป็นสไตล์ของรถรุ่นใหม่ในทุกวันนี้นะครับปี 12 นะครับ 13 ปีภายในก็กว้างขวางนะครับเรียบร้อยมากนะครับคันนี้เรียบร้อยมาก ห้องยางอะไรก็สวยรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนมา ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง 100% นะครับ โอเคสีขาวนะครับ C 200 ข้างหลังนะฮะ AMG แต่จริงๆคันนี้เป็น C180 Coupe นะครับซึ่งคันนี้เองนะฮะรถใหม่ 2,999,000 นะครับวันนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ599นะครับสนใจคันไหนถูกใจคันไหนนะครับ รถเบนซ์ C-Class เรารวมมาให้แล้วนะครับตั้งแต่ 1,559,000 บาทขออภัยนะครับแหมนะส่วนใหญ่เบนซ์จะเห็นราคาหลักล้านแต่วันนี้เราเห็นราคาหลักแสนนะครับ159,000 บาท W203 ไมล์ 202,000 นะฮะส่วนคันนี้นะครับ W204 นะครับ W204 นะคันนี้ตกแต่งมาสวยลงตัวเหมือนกันนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท นะครับปี 2009 W 2004นะ204 คันนี้นะฮะ204 แรงม้านะครับคันนี้รถใหม่ 3 ล้านวันนี้ก็ราคาพิเศษเหลือแค่ 559,000 บาท AMG ทั้งคันถูกใจคันไหนชอบคันไหนนะครับ Benz C-Class วันนี้มีให้เลือก 3 คัน 3 สไตล์ 3 ราคาแสนกว่า 300,000 กว่า 500,000 กว่าชอบคันไหนถูกใจคันไหนมาเลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าคุ้มครองนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะว่าความปลอดภัยของค่าย Mercedes นะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะเหล็กเองวัสดุโครงสร้างเองนะเรื่องความปลอดภัยนี้เขาให้ความสำคัญมาก Airbag ABS นะฮะระบบช่วงล่างนี่ถือว่าค่าย Mercedes เนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนนะครับโทรมาคุยเพิ่มเติม 084-777-6699 นะครับและ add ไลน์ผมได้แล้วนะครับที่ at sign นะครับ ID @ มงคลคา @ มงคลคาคุยกับผมนะฮะอยากดูเอกสาร ประวัติการเช็คนะครับรวมไปถึงข้อมูลต่างๆในรายละเอียดตำหนิต่างๆส่งเพิ่มเติมให้ดูในไลน์ได้นะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศเป็นเจ้าของได้นะยกหูมาคุยถ่ายรายละเอียดนะวิดีโอคอลดูนะครับส่งรถให้ถึงบ้านให้ช่างที่ท่านไว้วางใจให้ศูนย์บริการตรวจก่อนนะครับว่าไมล์แท้ไหมสภาพดีชัวร์หรือเปล่าค่อยเป็นเจ้าของหรือจะมาดูรถที่อุบลราชธานีนะครับนั่งเครื่องบินมานะฮะนั่งรถไฟมาก็ได้หรือจะขับรถส่วนตัวมานั่งรถ โดยสารมานะครับบขส.ก็อยู่ใกล้ๆเราไปรับทุกที่นะครับมาพักที่อุบลก่อนมาเที่ยวอุบลก่อนสักวัน2วันนะฮะเรามีที่พักให้ทุกท่านฟรีนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์เวลามีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านครับ